อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ 25 ธันวาคม 2568 ความอิสระของชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่ฉันได้ควบคุมมากยิ่งขึ้น แต่คือสิ่งที่ควบคุมเราได้ลดน้อยลง จงเป็นเจ้าของชีวิต ไม่ใช่หุ่นเชิดในมือผู้อื่น สภาวะที่ดีไม่ใช่การมีทุกอย่าง แต่คือการไม่กลัวการสูญเสีย ใจที่ไร้ยึดติด จะถูกโปรดปรานก็ดี หรือจะถูกเหยียดหยามก็ดี ก็จะปล่อยวางได้อย่างแผ่วเบา เมื่อเป็นเช่นนี้ ทุกสิ่งที่เกิดล้วนเป็นเรื่องดี ชีวิตไม่ได้ทำให้ตัวฉันลำบาก ความยึดติดต่างหากที่ทำให้ใจทุกข์ วางผลได้ผลเสียลง ทำเพียงก้มหน้าเพาะหว่านเท่านั้น ไม่ถามไถ่ถึงดอกผล นี่คือเคล็ดลับในการหลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่น โดยอาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ